ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่ 430 นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นเขาก็ได้เข้าไปปะทะกับพวกปรมาจารย์ตัวโกงเหล่านี้และในขณะนั้นเองเนี่ยนะครับผมพระเอกของเราเขาก็ได้นึกอะไรดีๆออกเป็นเพราะว่าเขาก็ได้ตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าก็จะมาใช้ตัวไหมสีขาวอันนี้ซึ่งมันก็จะมีความสามารถพิเศษในการใช้เพื่อควบคุมจิตใจของเหล่าผู้คนไปได้อีกด้วยซึ่งพระเอกก็เลยได้นำมันออกมาใช้ในการต่อสู้รบประมือกับปรมาจารย์พวกนี้ไปนะครับและพระเอกเขาเนี่ยก็ไม่รอช้าใช้มันให้เข้าไปจู่โจมใส่พวกผู้อาวุโสเหล่านี้ในทันทีและพระเอกก็บอกต่อไปอีกเลยว่าข้าเนี่ยนะก็ได้มีพลังของจักรพรรดิราชินีแมลงอยู่อีกด้วยและมันก็เป็นเพราะแบบนี้นั่นนะทำให้ข้านั้นก็เลยมีความสามารถในการมาควบคุมตัวหนอนเหล่านี้ไปได้อย่างง่ายดายและเมื่อพระเอกก็ได้ทำการโจมตีเข้าไปใส่ปรมาจารย์ตัวโกงเหล่านี้ไปและมันก็จึงส่งผลทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนหรือว่าควบคุมร่างกายของพวกเขาได้อีกต่อไปซึ่งพระเอกเขานั้นก็ยังได้สร้างจำลองหอคอยอันหนึ่งให้มันก็ได้ขึ้นมาที่แห่งนี้บอกกับแม่นางหัวหยานต่อไปอีกแล้วนะครับว่าหากเจ้าก็มีของสิ่งนี้ไปอยู่กับมือไปแล้วแล้วก็นะตัวเจ้าก็จะสามารถใช้มันเพื่อที่จะได้ควบคุมจิตใจของเหล่าปรมาจารย์ทุกคนในตระกูลหนานกงของเจ้าไปได้อย่างง่ายดายมากๆเลยอีกด้วยและจากนี้ไปเจ้าเนี่ยก็จะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของตระกูลหนานกงคนใหม่ไปอีกด้วยก็ว่าได้และอนาคตของตระกูลหนานกงนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับการเป็นผู้นำของเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเลยนะหัวหยานซึ่งหัวหยานลูกศิษย์ของพระเอกเธอนั้นก็ดูเหมือนจะมีความเป็นกังวลอยู่แบบมากพอสมควรนะครับเป็นเพราะว่าเธอนั้นก็รู้ดีว่าของขวัญสุดแสนจะพิเศษที่พระเอกก็ได้มอบมาให้กับเธอนั้นถึงแม้ว่ามันก็จะมีค่ามากๆแต่สิ่งที่พระเอกได้ตั้งใจจะมอบให้กับเธอจริงๆมันก็ไม่ใช่หอคอยอันนี้แต่ว่ามันนั้นก็จะเป็นตำแหน่งของผู้นำตระกูลหนานกงที่แท้จริงต่างหากเนี่ยนะครับซึ่งหัวหยานเธอเองนั้นก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเลยมันก็ทำให้เธอได้เกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาในทันทีว่าเธอก็จะสามารถทำมันได้สำเร็จไปจริงๆหรือไม่และพระเอกเขาก็จึงได้บอกไปต่อว่าการที่เจ้านั้นได้มามีพวกพ้องที่มีความแข็งแกร่งมันก็จะสามารถช่วยเจ้าได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวอีกด้วยและจากนี้ไปข้าก็อยากที่จะให้เจ้าสร้างทีมใหม่ขึ้นมา เป็นทีมที่ก็แข็งแกร่งและจะคอยช่วยเหลือตัวของเจ้าในยามยากลำบากยังไงกันล่ะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้าก็มีข้าคนนี้กับไปหลิงที่ได้คอยมาดูแลและก็หนุนหลังของเจ้าไปอยู่แบบเสมอมาและมันก็เป็นเพราะแบบนี้นะตัวเจ้านะก็ไม่ต้องมาเกรงกลัวเรื่องอะไรอีกต่อไปแล้วยังไงกันล่ะซึ่งหัวหยานที่เธอก็ได้ฟังพระเอกของเราปลอบใจไปดังนั้นมันก็ทำให้เธอได้ตอบกลับไปเลยนะครับว่าจากนี้ไปเธอก็จะขอให้สัญญาเลยว่าจะยอมมาทำทุกๆอย่างเพื่อให้ตัวของพระเอกนั้นได้มีความภาคภูมิใจในตัวของเธอและทันใดนั้นเองหัวหยานเธอก็เลยได้ทำการหยดเลือดของเธอให้มันได้เข้าไปในหอคอยก็เพื่อที่จะเป็นการทำให้พิธีในครั้งนี้มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปนะครับผมแต่เมื่อหัวหยานเธอก็ได้ใส่เลือดของเธอเข้าไปในนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเธอนั้นก็ยังได้มาตอบกลับตัวของพระเอกไปอีกเลยว่าทำไมกันล่ะข้าเนี่ยก็ได้ใส่เลือดของข้าเข้าไปในนี้แล้วนะแต่ข้าก็กลับไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียวและพระเอกของเราก็จึงได้ตอบกลับเธอไปเลยนะครับว่าหัวหยานมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะเป็นเพราะว่าขอแค่เจ้าได้อยู่เฉยๆเนี่ยแค่นั้นมันก็มาเพียงพอซะแล้วล่ะเป็นเพราะว่าหอคอยอันนี้มันก็จะทำงานแบบอัตโนมัติไม่ต้องให้เจ้ามาทำอะไรให้มันวุ่นวายหรอกและจากนั้นต่อมาหัวหยานเนี่ยนะครับก็จึงได้บอกกับผู้อาวุโสต่างๆในตระกูลไปเลยว่าเธอนั้นก็มีความต้องการมากยิ่งที่ก็จะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไปของตระกูลนั้นกงแห่งนี้แต่ว่ามันก็กลับได้มีปรมาจารย์ผู้หนึ่งซึ่งเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยกับเธอแม้แต่น้อยอาจารย์คนนี้ก็เลยได้เอ่ยปากคัดค้านกับหัวหยานไปแต่ว่าทันใดนั้นเองจู่ๆหอคอยเนี่ยนะครับมันก็เลยได้มาทำงานไปและก็ส่งผลทำให้ปรมาจารย์ก็เลยได้มายอมเชื่อฟังตัวของหัวหยานและก็พระเอกไปแบบโดยดีและเขานั้นก็จึงได้มาลงความเห็นไปเลยเพื่อที่จะให้หัวหยานเธอก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้าของตระกูลหนานกงคนใหม่ไปนั่นเองเลยเนี่ยนะครับและแม้แต่ปรมาจารย์ทุกคนในสำนักก็ได้มาเห็นด้วยกับความเห็นในครั้งนี้ไปอีกด้วยเช่นเดียวกันทำให้หัวหยานเธอนั้นก็ถึงกับต้องมาอึ้งทึ่งในพรสวรรค์และก็พลังในการควบคุมจิตใจที่พระเอกของเรานั้นเขาก็ได้มีอยู่และจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมา ไปเลยที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอก็จะเป็นตัวละครที่เคยได้ปรากฏตัวเพียงแค่ครั้งเดียวในเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้หญิงคนที่เคยบังเอิญมาเดินชนเข้าไปกับพระเอกไปนะครับและเธอนั้นก็จึงมีความรู้สึกถูกชะตากับพระเอกเป็นอย่างมากและนอกจากนั้นพระเอกก็ยังได้เป็นรักแรกพบของเธอไปอีกด้วยเธอก็ได้ตกหลุมรักพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทว่าทันใดนั้นเองเธอก็เลยได้มาโดนพ่อของเธอที่ก็เป็นถึงจักรพรรดิแห่งดินได้ทำการซัดพลังโจมตีใส่เธอเข้าไปอย่างจังเลยนะครับผมเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยก็ดันเป็นลูกสาวที่มีความคิดแตกแยกและส่งผลทำให้จักรพรรดิดินนั้นไม่พอใจในตัวของเธอเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าพระเอกนั้นก็จะเป็นคนลงมือฆ่าสังหารพี่ชายของเธอให้ได้ตายไปแล้วนะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าซือมาเฟยฟานแต่ว่าเธอนั้นกลับก็ไม่ได้มีความโกรธเคืองอะไรต่อตัวของพระเอกไปแต่อย่างใดเลยและเธอก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้นั้นมันก็เป็นความผิดของพี่ชายของเธอเพียงแค่คนเดียวซือหมาเฟยฟานเนี่ยมันก็เป็นคนไปลงมือและก็วางแผนลอบสังหารพระเอกของเราไปถึงหลายครั้งไปอีกด้วยเธอจึงได้ทำการวิงวอนขอร้องให้พ่อของเธอนั้นได้มาทำการปล่อยพระเอกให้ได้เป็นอิสระไปแล้วก็ล้มเลิกความคิดที่จะมาล้างแค้นพระเอกไปได้แล้วซึ่งมันก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าจักรพรรดิแห่งดินเองเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดของลูกสาวเลยแม้แต่น้อยเขาก็บอกกับเธอไปเลยอีกว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนมาสังหารลูกชายของข้าให้ได้ตายลงและเป็นเพราะแบบนั้นไอ้เจ้าซูชิงหยุนเนี่ยมันก็จะต้องมาโดนฆ่าตายไปสถานเดียวซึ่งแม่นางคนนี้นางก็รักพระเอกมากๆจนถึงขั้นที่ว่าเธอนั้นก็จะยอมมาสละชีวิตเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือตัวของพระเอกไปเลยเนี่ยนะครับและเธอนั้นก็จึงได้พูดบอกกับพ่อของเธอต่อไปเลยอีกว่าถ้าหากว่าพระเอกได้มาโดนฆ่าตายไปแบบจริงๆแล้วก็นะท่านพ่อข้าก็จะขอตายตามเขาไปด้วยอีกเพราะว่าการที่ท่านพ่อนั้นจะมาลงมือสังหารคนบริสุทธิ์อย่างซูชิงหยุนมันนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมในสายตาของเธอและเธอก็ไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงในเรื่องนี้ไปได้ซึ่งจักรพรรดิแห่งดินเองเมื่อเขาก็ได้ฟังลูกสาวพูดไปดังนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยถึงขั้นที่ว่าจะมายอมยกโทษให้กับพระเอกเขาก็บอกไปเลยว่าเรื่องนี้เขาก็จะปล่อยให้ซูชิงหยุนรอดไปก็ได้แต่เหตุผลมันก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นก็หลงเหลือลูกสาวอยู่แค่เพียงคนนี้คนเดียวเท่านั้นไปอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าครั้งหน้าตัวของเขานั้นก็มีเรื่องอะไร ที่ต้องการที่จะให้ลูกสาวนั้นมาช่วยเหลือเขาไปแล้วแล้วก็แม่นางชุดสีเหลืองเธอก็จำเป็นที่จะต้องมาช่วยเขาไปโดยไม่อิดออดหรือว่าปฏิเสธซึ่งเมื่อเธอก็ได้ฟังดังนั้นจึงได้กล่าวขอบคุณพ่อของเธอไปในทันทีและก็ตอบตกลงทำตามคำขอและจากนั้นเธอก็จึงได้ส่งจดหมายไปหาพระเอกซึ่งมันเนี่ยก็จึงส่งผลทำให้พระเอกของเราก็มีความโล่งใจแบบมากพอสมควรเลยเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าตัวของเขาเองนั้นก็จะได้ไม่ต้องมาต่อสู้กับจักรพรรดิแห่งดินให้มันได้เหน็ดเหนื่อยเพราะว่าจักรพรรดิแห่งดินถึงแม้ว่าพระเอกก็จะสามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างสูสีก็จริงแต่พระเอกถ้าไม่จำเป็นเขานั้นก็อยากที่จะเลี่ยงการต่อสู้ในครั้งนี้จะได้ไม่ต้องไปต่อสู้ให้มันเปลืองแรงต่อมาพระเอกเขาก็จึงได้ส่งของขวัญชิ้นหนึ่งกลับมาให้กับจักรพรรดิแห่งดินเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณซึ่งพระเอกของเราเขานั้นก็ได้สร้างหลอมชุดเกราะใหม่อันนี้ขึ้นมามันก็จะเป็นชุดเกราะที่มีความแข็งแกร่งแบบมากสุดๆขอจบการไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับการรับชมและสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม